ต้นของประเทศไทยเลยนะ
เมื่อถ่ายแล้วมันก็จะ
เดี๋ยวจะได้เข้าไปดู
ถ้าหนาจะคลองกันเนาะ
ตอนนี้ก็เป็น
เอาสุดเทือมาสุดเทือคือหา6 โมงไปวะ
นาคีบาดาล น้อมสการผู้บานราชา เอราปทานาคาเทมบดี
นี่แหละต้นชะโนดบ่เคยได้ยินบ่ เออ
ผมเนี่ยต้นตาลเฉยเลย
<laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าต้นชะโนด เด้ต้นน้อยๆเออ
ต้นชะโนด
โอ้
สถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าวัดหรือว่าป่า
ก็เป็นเขาเรียกว่า
คำชะโนดเฉยๆเลย
ถ้าเกิดเออเขาเรียกว่าคำชะโนดก็คือเขาเรียกว่าเป็น วัง วังพญานาค
อืม
เออมันอาจจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกเนี้ยเป็นทาง เป็นสถานที่ที่ปู่ศรีสุโธ
ครับ
ประมาณนั้นแหละอาจจะอยู่เหนือวังบาดาล
อ่า
พื้นที่เนี้ย ถ้าเป็น อะไรนะเขาเรียกว่า คือตามความเชื่อของเขาอ่ะคือตรงเนี้ยจะเป็นเกาะที่ลอยน้ำ
ครับ อืม
เออ
เออก็เป็น
เออ อืม
อะไรที่ผมแบบไม่รู้เนาะ
อืม
ก็เลยมาพิชิตเลย
คล้ายๆแบบว่าเป็นเกาะที่ลอยน้ำ
โอ้รังผึ้งมันเริ่มเลย
ใส
ใหญ่มาก
คือสิเห็นไว้
เดินเดินเดิน
คือเห็น
ผ่านนี่ไปนี่ต้นที่มันต้นที่เอียงมานี่
อ๋อ
ที่เขาค้ำไว้นั่นน่ะ
โอ้ห้างเผยดีอะ
เออ
โอ้หลังพึ่งใหญ่นะยังอยู่นะ
อยู่ครับอยู่ โอ้อันนี้เขาก็ไม่เอาออกเลยเนาะ เขาค้ำไว้อย่างนี้เลยเนาะ
เป็น ใช่เป็นไอ้นี่เลย
ก็สวยนะ
ใช่
ดู
เสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุกายวาจาจิตังอาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโป ชีมิทุติยัมปิกายวาจาจิตังอาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโป ชีมิตาติยัมปิกายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูชีมิสาธุเอากล่าวพร้อมกันเด้อชัยยะชัยยะพุทโธ ชัยยะชัยยะธัมโมชัยยะชัยยะสังโฆ ชัยยะชัยยะสัพพราชาพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพระภูมิ พระภูมิเจ้าที่เปิดโชคเปิดลาภเปิดขุมทรัพย์เปิดบุญบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดความมั่งคั่งเปิดความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกแก่หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ เอาเข้าวางเขาถวายเลยครับหมากภูบุหรี่พวงมาลัยบายสีเด้อเอาเข้าวางเขาถวายท่านที่ร่วมทำบุญปัจจัยใส่บายสีท่านมีหมากภูบุหรี่พวงมาลัยมา ปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อ
แม่จะเดินไหวไหม <laughs> ทางโน้นก็จะเป็น ต้นมะเดื่อยักษ์ ห้องพระคลังปู่ย่า เจ้าครับ ไม่ได้เลย ไม่ได้ดิคันหัว <laughs> ไม่เหากินเหากินหัว เออ
ต้นนี้ก็ต้องระวัง
คนเส้น FC ต้นมะเดื่อ
อยู่ฝั่งโน้นก็มี นี่คือคลังสมบัติ
ชิดอันนี้มันคือน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
มันลึกไหม
ลองกระโดดลงไปดูพี่ พี่แอนบอก ดอนกระหอกดอน
อุ้ยอะไรอ่ะ
กระหอกดอน
กระรอกน้อย
เท้าฟังขี้ ไปแล้ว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 
พระองค์เอ๋ยธงสมานอยู่คงแน่น หมื่นแสนพันปีหลวงบวงสรวง
ไล่กันแล้วไล่กันแล้วไล่กัดกันแล้ว
ทองทั้งสองพระองค์ นาคามหาราชนาคิน
นี่ก็ต้นมะเดื่อยักษ์ หลายต้นเด้อ อยู่นี่ส่วนมากก็จะมีต้นมะเดื่อกับต้นชะโนด นะ
ต้นชะโนดเอาไว้คิด
ใช่ ใช่ครับ
ธรรมชาติ
ก็คือมันจะมีน้ำแบบล้อมรอบเลยนะเป็นเกาะเลยตรงเนี้ย
เป็น
เออ กูนะ
แร่มีที่มา
ไม่ใช่น้ำล้อมรอบเลย
เรียกเกาะลอยน้ำ
เออเขาเรียกว่าเกาะลอยน้ำ เป็นความเชื่อนะอันนี้คือเป็นความเชื่อคือเขาจะเชื่อว่า
โอ้
เกาะคำชะโนดนี่
นี่ไง
บักเดือ
เออ นี่ไงลูก
เป็นความเชื่อ
วันนี้เรามีไกด์นะครับ
นี่ก็จะเป็นต้น มะเดื่อยักษ์
โอ้มันเหลือยักษ์อีกแล้ว
ก็มีแต่ต้นมะเดื่อกับต้นคำชะโนดนี่แหละ ในนี้ ก็ เป็นความเชื่อเนาะเราหลายๆคนเขาว่ามันเป็นเกาะลอยน้ำอ่ะคำชะโนดเนี่ย คือ
แต่ลอยน้ำเยอะมันก็
แต่ แต่คือตอนนี้คือน้ำเยอะ <laughs> ห่วยเอาไหมพี่แอน <laughs> เอาไหมพี่แอน
เอา มีเลขมาฝากด้วยที
<laughs> เอาเปล่าเอาเปล่า ดูหวยเปล่าดูหวยเปล่า ต้นมะเดื่อยักษ์
พาไปดูต้นมะเดื่อยักษ์เสือมี
เพื่อมีที่เด็ด
ที่เด็ด
เบิ่งกันเด้อ FC เอ้ย
ใครเบิ่งได้ก็เบิ่งเอาเด้อ
ยังดีแต่มันก็ยังดีนะเจ้าเบิ่ง
เนี่ย ซุ่มบ่ได้เนี่ยได้ซ้ำนี่ ไม่สามารถ
อันนี้ยังซูมบ่ได้เพราะเป็นกล้อง อุ่น มึงก็ยังได้อยู่ใกล้ๆเจ้านี่
<laughs>
เห็นแต่ข้างหลังมึงเห็นทุกคนเบิ่งในพี่แอน หุ่น
เด้ ก็คือกันตัวหัน
โอ้ยพี่แอนยังไกลกว่าเจ้า
<laughs>
เอาจะเบิ่งเอาถ่ายแบบนี้เอา
อืม
นี่ ของเจ้ามันยังเห็นมุมกว้างกว่ามันคนละเลนกล้อง
อืม
น้อยใจ
อะไรวะ
พี่โกน้อยใจ
หัวใจอะไรอีก
เธอได้แฟนใหม่แล้ว
<laughs> กลับกล่องบ่ได้พร้อมได้นี่ ถ้าเปิดกันสั่นนะกลับกล่องบ่ได้